นี่ครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ว่าว่าบางคนมองก็มันอาจจะมีตัวเปรงไอตัวข้อถี่ยิบแล้วเป็นตัวแข่งแม้ว่ามันแพงกว่านะแต่คนก็เอาไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้บอกตรงเลยนะเวลาจะขายผมต้องบอกตรงว่าอย่าด่าตามตูดผมนะเพราะ พาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่กอไผ่เปร็ง นะครับอ่ะลองลองดู อ่ะให้ตากล้องลองแพนดูนะครับไผ่เปร็งตัวนี้เราเรียกว่าเปร็งผมจะเรียกว่าเปร็งลำใหญ่หรือว่าเปร็งสุโขทัยผมได้แหล่งนั้นมาผมก็เลยตั้งชื่อตามนั้นไปนะครับไอ้ตัวนี้ประวัติมันก็โอ้โหกว่าจะได้มานะพอดีมีที่จังหวัดสุโขทัยเขาเชิญผมไปบรรยายไปไปคุยให้เกษตรกรประมาณสี่ร้อยคนฟังผมก็เอาเอาไม้ที่เป็นไผ่เปร็งถามในที่ประชุมใหญ่ๆว่าผมเป็นคนชอบสายพันธุ์นะมีใครรู้จักอันนี้บ้างผมไม่บอกว่าคืออะไรนะยกไม้กระเท้ามาอันนึงอันนี้ใครรู้จักบ้างเงียบสี่ร้อยคนเงียบหมดเลยไม่มีรู้จักมียกมือสองคน อ้าวอะไรผมก็ชี้ไปที่คนที่ยกมือไผ่เปร็งเฮ้ย ดีใจทำไมเรียกเหมือนกันขนาดห่างกันระหว่างปราจีนบุรีกับสุโขทัยห่างประมาณห้าร้อยกิโลนะเรียกเหมือนกันเราก็เลยถามว่าที่สองคนที่ยกมือรู้จักทั้งคู่เนี่ยใครมีต้นอยู่มีอยู่หนึ่งคนมีต้นโอ้โหผมก็ขอเบอร์เลยขณะที่กำลังกำลังบรรยายกันอยู่ขอเบอร์ปุ๊บอ่ะก็คุยเรื่องอื่นต่อพอจบปุ๊บตามครับตามแล้วก็ไปได้มานะครับก็เป็นแบบนี้ครับนี่อ่าทีนี้มาดูยังไงอ่ะอ่ะตากล้องมาใกล้ๆนี่นี่นี่คือเปร็งสุโขทัยหรือเปร็งข้อทีแต่มันไม่ทีที่สุดไอ้นี่คนละตัวกับเปร็งข้อทียิบนะครับ มันจะใหญ่แล้วผมบอกตรงๆก่อนนะมีคนติเยอะตัวนี้พอไล่ไปนี่นะคนจะติเยอะไม่เห็นมันใหญ่ไม่เห็นมันทีเลยอะไรเลยตอนหลังมาผมไม่ค่อยทำตลาดแต่ก็มีคนอยากได้บ้างนะครับตัวนี้นะข้อมันไม่ทียิบไงมันจะคล้ายๆไผ่รวกซะมากกว่านะครับ อ่าลองดูดูมามาชัดๆมาตรงนี้ชัดๆนะทีนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรทำไม้ตะพดก็ได้ทำด้ามมีดก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่คนก็ไปทำไม้ตะพดละครับ นะครับแล้วก็ด้ามมีดก็พอได้นะครับบางคนอาจจะไปใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองอย่างนี้นะครับ ข้อมันจะถี่แต่มันไม่ยิบนะเห็นไหมครับดูดูมือผมนะ ดูมือผมนี่ข้อมันไม่ถี่ยิบมันเริ่มห่างเริ่มห่างเริ่มห่างก็มีบางคนเออมีคนเขาไปทำอะไรรู้ไหมเบ็ดหยก เบ็ดหยกนี่คือสมัยโบราณเวลาเราจะตกปลาช่อนเนี่ยเขาจะมีไม้ยาวๆแล้วก็หยกเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บก็ใช้ตัวนี้เขาบอกถ้าเกิดว่าเอาอย่างนั้นไปได้นี่อย่าติผมนะเพราะผมบอกเขาตรงๆเลยมันไม่ค่อยห่างปรากฏเขาเอาครับนานๆจะมีคนมาเอาทีหนึ่งคนที่จะซื้อไปทิ้งเพราะว่าคนไม่ค่อยชอบมันห่างไปหน่อยแต่ก็มีคนเอาเราเลยต้องมาแนะนำให้รู้จักบ้างตัวนี้คือไผ่เปร็งข้อห่างหรือไผ่เปร็งใหญ่หรือว่าไผ่เปร็งสุโขทัย นะครับเอาลุงกลมฝากโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปุ๊จิอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอ่ะจิครับเดี๋ยวให้ให้ทางนี้จิเหมือนไผ่ลวกแต่มันก็คนละตัวกันอ่ะดูทำเลก่อน เอาจิมาหน่อยแล้วก็ตักมาหน่อย
แรงไม่ได้นี่พึงพึงดูดิ
เอาแค่ประมาณเดิมๆแหละไม่ต้องยาวไม่ต้องสูงมากเท่ากับไผ่ลวกไผ่เลี้ยงอะไรเออนั่นแหละแค่มือนั่นแหละ พอดีมันล้มพอดีเลยไอ้นอนอ่อนทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร ถ้านอนอ่อนมันเกะกะก็
แดกมุมเฮอ
ติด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 
โอ้กระมุมมะกอนี้มันพอดีมันล้มพอดีเลยก็เลยผมว่ามันน่าจะง่ายนะแต่ไม่รู้จะยากกว่าเดิมหรือเปล่านะอันนี้ก็ย้ายมากอนี้นะครับนี่ก็คือไผ่เปร็งสุโขทัยหรือเปร็งข้อห่าง มีอยู่หลายกอนะครับผมมีอยู่หลายกอถ้าคนดูไม่เป็นก็มองว่าไผ่รวกมันเหมือนนั่นแหละครับผมยังบอกไม่ค่อยอยากขายเพราะว่าคนมันจะติเยอะแต่มันก็ได้ดีคือข้อมันห่างนะครับไอ้โทษทีข้อที ถ้าเทียบกับไผ่ลวกนะมันทีกว่าไผ่ลวกเยอะ นะแต่มันก็ยังสู้ไอ้ตัวไผ่เปร็งที่เราเรียกว่าข้อถี่ยิบไม่ได้ อ่าแต่มันก็ได้ดีหลายเรื่องนะเดี๋ยวก็ดูความหนามันนะ เดี๋ยวให้ขุดมาดูก่อนมันจะหนา โอ้ยเลื่อยสงสัยจะจ้าเฮยอะ
จ้าเฮอเต้นใจ
<laughs> จะเฮยเว้ย จะเฮยโอ้ ออดเมนร่วนนะเห็นไหมอ่ะ
ออด จ้าออด
เออเว้ยละออละออเว้ยออดเมนร่วนแปลว่าไม่มีรูว้ายเอียไอไอ
อู้ไม่
ไม่ใช่เอียเว้ยเสียบพูดแต่เอียว่าลืมอ้าวดูที่เนี่ยไม่รู้ตายไหมนี่
เสียบ
ไม่ตายมั้งนะ
ไม่ตายที
เออเอาไปหลายๆอันลองสักยี่สิบสามสิบห้าสิบก็ได้นี่
ปูอันเมียนรวนเตตันนะ
นี่ ออดเมนร่วนนะเธอเธออะไรเชอจรดใช่ไหม
เธอจะรอด
เชอจรดว้ายไม่ใช่จรดจรด เชอจรดนี่
ไรขนม
เห็นไหมครับนี่
นี่
นี่ดูมือผมนะ
เจ๊เจียว
นี่ ครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ว่าว่าบางคนมองก็มันอาจจะมีตัวเปรงไอตัวข้อถี่ยิบเราเป็นตัวแข่งแม้ว่ามันแพงกว่านะแต่คนก็เอาไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้บอกตรงเลยนะเวลาจะขายผมต้องบอกตรงว่าอย่าด่าตามตูดผมนะเพราะว่ามีคนติผมเยอะมากไม่เห็นมันจะดีเลยว่าปลูกไปแล้วงงงี้อ้าวก็มันก็สภาพมันอย่างนี้แหละครับ
มีกระดาษ
แต่ดูเดี๋ยวนะนะดูให้ถ่ายรูปจากกล้องถ่ายไปดูขนาดปลายนะยังไม่มีรูเลยเห็นไหมนะ ตัวไปปลายแท้ๆยังไม่มีรูเลยเห็นไหมนั่นน่ะที่ปุ๊ยกมานะเห็นไหม โอ้โหแจ๋วเลยนะ เออมันก็ได้หลายอย่างอ่ะแหละแต่ว่ามันไม่สวยเหมือนตัวนั้นหรอก อ้าวอันนี้ก็คือให้รู้จักครับไผ่เปร่งข้อห่างอ่ะอันนี้เดี๋ยวชื่อภาษาวิทย์ชนิดหนึ่งผมว่าในไป search ก็ไม่เจอแล้วครับอันนี้คือ
ไอ้อาสังคม
Thyrsostasis siamensis
เสื้อใด
Thyrsostasis siamensis ก็คือตัวเดียวกับชื่อวิทย์เดียวกับไผ่รวก นะแต่ตัวนี้มันเป็นไผ่รวกที่แปลกประหลาดคือข้อมันถี่กว่านะครับอ่าโอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้รู้จักไผ่เปร่งสุโขทัยหรือเปร่งข้อห่างครับหรือเปร่งลำใหญ่ครับครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ